เฮ้ ขี่สกิบิดาและเดี๋ยวคอยดูมันก็เอาช็อตเนี้ยไปเปิดคลิป <laughs> คือบางทีคือกูเทียบเสียงเพลงบางทีกูแบบทำอะไรนู่นนี่นั่นบางทีกูอารมณ์ดีก่อนอัดคลิปอย่างเงี้ยไอ้ทีมงานมึงก็ชอบแบบตัดไปลงตัดไปขยี้โอเคอย่างน้อยก็ถือว่าขอบคุณแล้วกันอย่างน้อยเปิดคลิปมันก็จะได้ไม่เหมือนกันทุกคลิปแล้วก็เป็นความเป็นสีสันบันเทิงของผู้ชมแล้วกันนะครับอ่ะโอเคผู้ชมยังไงก็สวัสดีผู้ชมเป็นทางการนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak คนเดิมนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ในธีมแบบนี้กับคลิปติดผีนั่นเองครับผมโรเบิร์ต สำหรับคลิปติดผีในสัปดาห์ที่แล้วโอ้โหผมต้องบอกว่า shocking challenge มากๆการที่ทีมงานเนี่ยเราได้จัดสรรนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอสไตล์หุ่นมาทั้งหมดเลยก็แอบช็อกๆอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยังดีที่ยังมีหนึ่งคลิปวิดีโอที่ทำให้ผมหลอนแล้วก็หนึ่งคลิปวิดีโอแรกที่กูไม่สามารถให้คะแนนได้เลยเว้ยคุณผู้ชมก็แปลกดีนะครับแต่สัปดาห์นี้เนี่ยบอกก่อนนะไม่มีธีมนะก็ทีมงานก็คัดมาให้อีกห้าคลิปนะจากคุณผู้ชมทางบ้านแล้วบอกว่ามีของคนไทยด้วยอ๋อ มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าของคนไทยจะเป็นยังไงนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้านะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าบอกมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอแรกนะครับผมทีมงานเนี่ยได้ตั้งชื่อว่าใครในห้องใต้ดินครับโอ้โหแค่ชื่อก็ขนลุกแล้วเหมือนกูฟังเล่าเรื่องผีเลยอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีเขียนข้อมูลจากทีมงานไว้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าบ้านต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบว่ามีห้องชั้นใต้ดินเป็นห้องเก็บของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งเขาบอกว่าได้มีอยู่บ้านหลังหนึ่งครับที่เจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนอยู่คนเดียวในบ้านแล้วส่วนใหญ่เนี่ยความรู้สึกที่ไม่ได้เหมือนอยู่คนเดียวเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในห้องใต้ดินของเขาบางทีก็มีเสียงเดินบ้างบางทีก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือว่าของหล่นบ้างซึ่งในตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าอาจจะเป็นพวกแบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยหนูแมลงทรงแมลงสาบแต่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าบางทีมันก็ไม่เหมือนเจ้าสัตว์เหล่านั้นเลยและเขาเนี่ยก็เลยได้ทำการอัดวิดีโอพร้อมกับลงไปในห้องใต้ดินของเขาแล้วหลังจากนั้นก็เจอดีเลยครับโอ้โหไอ้เหี้ยเขียนเกินมาสักขนหัวลุกเลยไอ้เหี้ยอ่ะมาดูกันคุณผู้ชมขออนุญาตปรับเสียงเหลือครึ่งเดียวนะครับหลอนครับผมไป โอ้โห
Hello?
คุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะกูขอบอกกันเลยกูไม่ชอบคลิปอะไรอย่างนี้มากเลยอ่ะคือตอนเนี้ยผมดูแล้วผมรู้สึกเหมือนกับดูพวกหนังผีเรื่องอะไร flashlight หรืออะไรอย่างที่แบบพอเปิดไฟมาแล้วเป็นคนดำๆยืนอยู่เงี้ยโอ้ยเหี้ยแกแค่กูนึกกูเห็นจากกูก็ขนลุกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบคลิปอย่างนี้เลยกูกลัว jump scare มากเลยอ่ะไม่มีนะทีมงานคัดมาไม่เอา jump scare ไม่แกล้งกันนะอันนี้จริงจังเลยโกรธนะเว้ยอันนี้คือโกรธจริงๆนะ
I'm gonna turn on the light.
เออเขาจะเปิดไฟ แล้วโอ้ย
All right?
ไอ้เชี่ยไม่ชอบเลย โอเค โอ้ย ดูแล้วกดดันอะ
Hello?
เออแต่ห้องข้างล่างมันก็ดูไม่ได้มีอะไรนะมันดูเป็นห้องธรรมดาโอ้ยโอ้ยโอ้โหแต่ถ้าเกิดมันมีแบบอะไรยืนอยู่หรือแบบแวบออกมานี่คืออืม
Hello?
อืมกลัว
I heard something.
เออเขาบอกเขาได้ยินอะไรบางอย่าง ไม่เชื่อนะกูสัตว์อะ
Nothing?
ไม่มีหรือไม่มีอะไรยัง ไง
Is anyone there?
ไม่มีใครอยู่ในนี้ เฮ้ยมันเงียบเกินว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Whoa, Jesus!
ฮะ
Whoa, Jesus! Whoa, Jesus!
เฮ้ยอะไรอ่ะขอสโลว์ได้ไหม อะไรวะ โอ้โห
Whoa, Jesus!
เหมือนกับว่าตู้มันขยับเองได้ใช่ไหมไม่ใครใครจะอยู่วะช็อตเมื่อกี้ไม่อยู่แล้วนะเปิดมาทั้งบรรยากาศทั้งอะไรถ้าเกิดออกมาให้เห็นน่ะก็น่ากลัวไม่ออกมาให้เห็นก็น่ากลัวผมชอบคลิปอย่างนี้มากแต่คำว่าชอบคือชอบที่มันควรออกรายการแต่ถามว่ากูชอบดูไหมกูไม่ชอบน่ากลัวชิบหายเปิดมาคลิปแรกเอาไปเก้ากะโหลกเลยครับ โหบรรยากาศการ build story นี่คือตัวอย่างคลิปที่ดีเปิดมามืดๆก่อนแล้วเปิดไปเฮ้ยไม่มีอะไรแบบเนี้ยต่อให้ไม่เห็นเป็น paranormal กูก็ชอบชอบในความหมายคือชอบให้มันออกคลิปแต่กูไม่ชอบดูกูกลัวเออคลิปเนี้ยมันเติมเต็มอีกหน่อยก็คือแบบตอนวิ่งขึ้นไปจากไอ้บันไดอะช็อตสุดท้ายอะเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพให้ดูนะแบบ slow motion เลยนะถ้าเกิดแบบช็อตที่มันหันกลับไปแล้ววิ่งขึ้นบันไดไปอะเห็นหน้าคนมองอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยนั่นคือเอาไปเลยเต็มร้อยเลยอะคือทุกสิ่งทุกอย่างแม่งแบบ perfect มากในคลิปเนี้ยขาดอีกนิดนึงแต่แค่นี้ก็ขนลุกแล้วฮะเปิดมาคลิปแรก ถือว่าประสบความสำเร็จนะทีมงานดีกว่าคลิปที่แล้วเยอะเลยฮะ <laughs> ไปดูคลิปที่สองกันเลยนะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงแท็กเวลาแล้วให้คะแนนบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคไปดูคลิปที่สองกันเลยฮะ คลิปที่สองครับมีชื่อว่าวิญญาณเดินเข้าออกห้างสรรพสินค้าครับเขาบอกว่าคลิปนี้ถ่ายได้จากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในต่างประเทศมีคนเดินเข้าเดินออกกันปกติแหละแต่มันจะมีอยู่หลายครั้งมากที่จู่ๆประตูเนี่ยเซ็นเซอร์มันจับอะไรได้บางอย่างแล้วมันเปิดออกมาเองจู่ๆมันก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในคลิปนี้ด้วยมาดูกันหน่อยละกันคุณผู้ชมเหมือนทีมงานรีบอะเชิญเลยฮะอ่าฮะ อันนี้คนคนคน อ่านี่นี่คนเดินเข้ามาปกตินะไม่น่าจะเป็นห้างป่ะเหมือนเป็นเหมือนเป็นออฟฟิศอะไรอย่างงี้ไหมเป็นไปได้ไหมเหมือนแบบเป็นตึกโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเอาทำไมปิดไม่สนิทอ่ะ เอาเอาเอา อะไรวะ แล้ว แล้วไง เฮ้ย ระบบมัน ระบบมันอาจจะรวนหรือเปล่ามีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่ คุณผู้ชม มึงเคยปะ ช็อกอะแล้วกูพูดอะไรไม่ออกเลยอะทีมงาน replay ครับ นี่คือคลิปวิดีโอเพิ่ง run มาครึ่งเดียวยังไม่ถึงเต็มคลิปแต่กูช็อกมากครับมีอะไรอีกหรือเปล่าขออนุญาตดูต่อฮะ น่าจะไม่มีอันนี้น่าจะเป็น replay เป็น replay ตอนที่คนเนี่ยเข้ามาปกติแล้วทีนี้ขออนุญาตกอเลยนะครับมันจะมีฉากที่เหมือนกับว่าประตูเนี่ยเปิดปิดเองได้แบบนี้ฮะ ใช่ครับแล้วจู่ๆมีอยู่ช็อตหนึ่งครับที่ประตูเนี่ยแง้มเข้ามารอบนี้คุณผู้ชมสังเกตที่เมาส์ผมนะ โอ้โหอะไรอ่ะเหมือนคนคอขาดเขาก็นั่งอยู่อ่ะโคตรน่ากลัวเลยโอ้ยไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆเพราะตอนนี้กูคันหัวมากเอาถ้วยไปเลยฮะเอาถ้วยสำหรับวีคนี้ไปเลยสิบเอ็ดเต็มสิบเลยครับ โอ้โหไอทีมงานมันจัดผิดปะวะไอคลิปเหล่านี้คลิปแรกคลิปสองมันควรอยู่อันดับสี่อันดับห้าหรือเปล่าไอสัตว์ถ้ามาอันดับสี่อันดับห้าแล้วแบบเป็นคลิปตลกเนี่ยกูไม่เอาเลยนะอย่างน่ากลัว ผมช็อกอะผมไลค์คอมเมนต์อะ perfect สัตว์อะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่คิดเห็นเหมือนกันกับผมหรือไม่น่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับไปต่อครับผมว่าทีมงานเนี่ยน่าจะรู้สึกผิดกับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เอาคลิปผีพระพุทธรูปผีพระเยซูผีนู่นผีนี่มาให้กูกูแบบนี่มันต้องอย่างงี้ดีมากทีมงานไปต่อคลิปที่เท่าไหร่คลิปที่สามมาเลยฮะ คลิปที่สามครับคลิปนี้ทีมงานตั้งชื่อว่าผีอยากเล่นด้วยครับคลิปนี้ทีมงานบอกว่าเกิดขึ้นในต่างประเทศเช่นกันครับก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยมีพ่อแม่ลูกแต่ว่าได้มีอยู่ครั้งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาได้ออกไปทำงานที่นอกบ้านแล้วแบบเป็นตอนกลางคืนก็เลยต้องทิ้งลูกอยู่บ้านและทีนี้ก็เลยแบบโอเคในบ้านเนี่ยก็คืออย่างน้อยก็มีกล้องวงจรปิดซะหน่อยเผื่อมีจงมีโจรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ติดอยู่ทั่วบ้านนั่นแหละแล้วทีนี้เนี่ยก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่ลูกของเขาเนี่ยมันนั่งดูทีวีอยู่แล้วจู่ๆก็เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้ามาเล่นกับลูกเขาจนทำให้ลูกเขาเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากเลยครับผีมาเล่นด้วยเหรอฮะจะตลกไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันแต่ผมว่าคลิปอะไรที่เป็นกล้องวงจรปิดอะน่ากลัวทุกอันเลยมาดูกันครับ เฮ้ย เอ้า อะไรอะเอ้ยผมดูไม่ทันอะ ทำไมอะ มันมี เฮ้ย เฮ้ย ผ้าลอยได้ เฮ้ยคุณผู้ชมเนี่ยเด็กดูทีวีอยู่แล้วผ้ามันลอยได้เว้ย โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมันเหมือนอยู่บนตักเด็กมันไม่ไม่รู้เป็นผ้าหรือตุ๊กตาแล้วจู่ๆมันลอยขึ้นมาหรือมันกระเด็นไปอีกมุมหนึ่งของห้องอ่ะดูดิ โอ้โหมันกูกูก็ไม่อยู่แล้วเพื่อนช็อตเนี้ย โอ้โหกลับไปสัปดาห์นี้มันเดือดจังวะคลิปนี้ผมว่าผมให้เต็มสิบไหมผมให้ แปดจุดห้า จริงๆอ่ะคลิปนี้จะเต็มสิบได้เลยถ้าคลิปวิดีโอมันยาวกว่านี้ถ้ามันมีที่มาแบบเด็กนั่งดูอยู่สักห้าวิแล้วจู่ๆแบบพึบขึ้นมาหรืออะไรสักหน่อยนึงแต่อันเนี้ยมันมาถึงมันแบบมันพึบเลยอ่ะมัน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 เร็วจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสั้นไปหน่อยอ่ะหรือว่าเขาอาจจะตัดมาแค่นี้เพราะคลิปวิดีโอค่อนข้างสั้นมากแล้วก็ตัดวนๆๆอยู่แค่เนี้ยผมอยากเห็นคลิปเต็มผมไม่รู้ว่าคลิปเต็มมันคืออันไหนแต่อยากเห็นจริงๆครับมันก็น่ากลัวเว้ยแต่ก็อย่างที่ว่าไปคือพอคลิปมันสั้นอ่ะผมเลยรู้สึกว่าอรรถรสผมอ่ะมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคลิปเนี้ยเป็นเหมือนคลิปแรกมีการเกริ่นมีอะไรอย่างเงี้ย โหแม่งกูทะลุร้อยไปเลยฮะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับแท็กเวลาแล้วบอกผมด้วยนะนี่คือคลิปที่สามครับบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เดือดมากๆแล้วมั่นใจเลยว่าอีกสองคลิปก็ต้องเดือดเช่นกันแต่ผมยังไม่เจอคลิปของคนไทยเลยนะคือเขาบอกว่าคลิปนี้มีคลิปของคนไทยด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ คลิปที่สี่ครับมีชื่อว่านางเงือกครับเขาบอกว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นน่าจะที่ต่างประเทศนะก็คือเหมือนกับว่าแม่กับลูกเขาเนี่ยกำลังเล่นน้ำอยู่แล้วคุณพ่อเนี่ยเขาก็นอนอาบแดดอยู่ในเต็นท์แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนั่นแหละแต่ในขณะที่เขาถ่ายอยู่เนี่ยปรากฏว่าตอนที่คลื่นมันซัดมามันดันมีบางสิ่งบางอย่างติดมาในคลิปนั้นด้วยซึ่งสภาพเนี่ยคล้ายกับนางเงือกมากๆเลยโอ้นางเงือกเว้ยเอาละสิ่งลี้ลับช่องกูต้องมาแล้วครับไปดูกันเลยฮะ เฮ้ย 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 โอ้โห เชย โหมันสั้นอีกแล้วอะผมขอเปิดดูอีกรอบได้ไหมแล้วผมขอแบบ slow motion หน่อย เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดู จะบอกว่าคนเล่นน้ำมันก็ไม่ใช่ป่ะ เนี่ย มันโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยอือหือ อือหือขนลุกไม่หยุดเลยอะตอนนี้ขนลุกไม่หยุดเลยอุ้ยเสียงกูสั่นแล้วเพื่อนเสียงกูสั่นแล้วอุ้ยน่ากลัวมากอะ เนี่ยเฮ้ยมันเหมือนคนลอยย้อนไปกับน้ำแต่ แต่มันไม่ใช่อ่ะ แล้วจะบอกกอคลิปย้อนกลับก็ไม่ได้เว้ยเพราะดูขาเด็กขาเด็กเดินมาข้างหน้า แล้วได้มีการถ่ายภาพค้างไว้ด้วยเอาแล้วไงคุณผู้ชมโอ้โหกูบอกเลยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่เดือดที่สุดตั้งแต่กูทำรายการคลิปติดผีมาเลยก็ได้ <coughs> ล่อซะกูเจ็บคอยังคอแหบเลยฮะปกติผมเป็นคนกลัวทะเลอยู่แล้วนะเป็นคนกลัวอะไรก็แล้วแต่ที่แบบพอลงน้ำไปแล้วเราไม่รู้ว่าเราเดินไปเหยียบอะไรบ้างหรือเจออะไรในทะเลอย่างเงี้ยคือผมเป็นคนกลัวทะเลมากจะนั่งเรือหรือก็แต่เราไม่รู้อะใต้ท้องเรือมันมีอะไรอยู่ในน้ำบ้างอะผมถึงบอกว่าอันเนี้ยแม่งน่ากลัวสัตว์น่ากลัวชิบหายแต่คลิปมันสั้นไปเหมือนคลิปที่แล้วเลยคลิปนี้ผมให้ แปดจุดห้า เท่าคลิปที่แล้วเลยครับ เอ้ยเพิ่มหน่อยให้เก้าเพราะมันเด่นมากไม่ใช่คลิปตัดต่อผมรู้สึกว่าไม่ใช่คลิปตัดต่อในประสบการณ์ที่ผมอยู่ในการตัดต่อมาผมว่าไม่ใช่แล้วแต่ความคิดแต่ละคนแต่คลิปนี้เก้ากะโหลกเต็มสิบและไม่ใช่คลิปตัดต่อแน่นอนครับ สัปดาห์นี้เดือดมากผมบอกเลยคลิปนี้ต้องเกินแสนวิวยังไงก็ต้องเกินคลิปนี้เดือดชิบหายฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับคลิปนี้ให้กี่กะโหลกบอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับไปดูคลิปสุดท้ายกันเลยครับน่าจะเป็นคลิปคนไทยแน่นอนฮะไปฮะ คลิปวิดีโอสุดท้ายครับมีชื่อว่าเปรตครับเขาบอกว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่แน่ใจว่าถูกถ่ายได้ในประเทศไทยหรือเปล่าแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายติดตอนที่เหมือนกับแบบมีคนเนี่ยเขากำลังนั่งถ่ายรูปอยู่แล้วก็มีเด็กเล่นกับช้างแล้วจู่ๆเนี่ยคือหลังคนที่เขาถ่ายรูปอยู่เนี่ยมันเหมือนมีหุ่นหรืออะไรสักอย่างตัวใหญ่ๆยืนอยู่ข้างหลังซึ่งถ้าเกิดเป็นความเชื่อไทยเนี่ยจะต้องเป็นเปรตอย่างแน่นอนโอ้ไม่รู้ว่าถ่ายได้ในไทยหรือเปล่าด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โห เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน เพื่อน เพื่อนยิงคอหักกันเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ยน่ากลัวแต่ดูก่อนนะเขามีเงานะอุ้ยแต่ลักษณะไม่เหมือนคนเลยอะอ่ะเดี๋ยวผมอยู่ที่ดูก่อนเลยดูดิสีผิวน้ำตาลน้ำตาลแต่เนี้ยซีดมากซีดเลยเออโหอันนี้ไม่ต้องมี replay เลยครับเปิดมามันโบ๊ะอย่างนี้เลยกูต้องรู้สึกยังไงวะเนี่ยจะบอกว่าพ่อแม่หรือญาติพี่น้องมึงยืนอย่างนี้เหรอยืนนิ่งๆอย่างนี้เหรอไม่ใช่ปะ ถ้าเป็นหุ่นมันก็ไม่ควรขยับแต่คุณผู้ชมดูเนี่ย โอ้ย โอ้โหเฮียโอ้ยเหนื่อยอ่ะโอ้ยเฮียพากูหลอนไปหมดเลยนะคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่สั้นนะครับแล้วก็เปิดมาเจอเลยแล้วก็มีความแปลกก็คือคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นหุ่นเป็นคนหรือเป็นเปรตมันงงไปหมดเลยแล้วก็มันมีเงาด้วยไงคุณผู้ชมประเด็นคือมันมีเงาไงเขาบอกว่าตามความเชื่อผีมันจะไม่มีเงาไม่ใช่หรอวะไม่รู้เลยครับอันนี้ no comment เลยแต่ถามว่าความน่ากลัวของคลิปคลิปมันสั้นแล้วก็ไม่มีการเกิดเรื่องรู้สึกว่ามันยังไงยังไงอยู่แต่ถามถึงความน่ากลัว แปดจุดห้า เลยครับ วันนี้เป็นวันที่หัวใจเต้นแรงมากเว้ยผมแบบกลัวจริงๆอะอ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้คอมเมนต์บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับแล้ววันนี้ก็คือคลิปทั้งหมดทั้งห้าคลิปที่ทีมงานเขาได้เตรียมมานะครับจากการส่งมาทางบ้านก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้บ้างคลิปใหม่เราด้วยนะครับผมเจอกันสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ปุ๊บ